อีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนา ในวันนี้นะ ผมจะพาท่านไปเดินเที่ยว สวัสดีครับผมแม่พี่น้องมื้อนี้ช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนาดำเนินรายการโดยหนุ่มเรือน้อยหน้ามนคนหน้าดำประจำอยู่ทงไฮทงหน้าคือเขาครับพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้เดี๋ยวสิไปหาเกี่ยวหญ้ามาให้ไว้ทาให้งัวก่อนครับพี่น้อง โดยที่เฮาสินั่งรถพ่วงไปครับพี่น้องนั่งรถพ่วงคันนี้ไปเด้อ เดี๋ยว
สิไปเกี่ยวบันไดกะตามไปเบิ่งกัน
ตามไปครับพี่น้องมื้อนี้สิไปเกี่ยวบนใด
เดี๋ยวสิพาไปผจญภัย นำหัวคะแทนา
ไปกัน มาเบิ่งบรรยากาศตามยาม ในคลองเรามีน้ำ ทุกอย่างครับพี่น้อง น้ำ จุดหมายบอลเฮาสิไปกับใกล้เติบครับพี่น้อง เพราะว่าเกี่ยวไกลๆบ่ค่อยมีหญ้า ยังลุงเรือ เฮ็ดยัง มานั่งบอก น้ำไหลโพดติ
น้ำมันไหลน้ำมันหลอก
เออ
น้ำมันหลอกเป็นบางหม่องนะ
เอ
ไปทางไหน
ให้หาเกี่ยวหญ้าก่อน ไปเลย ไปถึงจุดหมายแล้วครับ โอ้ ว่าหญ้าหลายมีบ่น้อหญ้าเนาะ โอ้กลับรถก่อนพี่น้อง รถพ่วงเฮา ขับรถพ่วง ต้องมีฝีมือในการขับรถ โอเค <laughs> โอ้ขึ้นเลยมาขังเดียว ถึงทีแล้วครับพี่น้องวันนี้เขาก็สิเกี่ยวหญ้านี่พี่น้อง หญ้า เอาไปงัวเฮานี่โอ้อ่อนๆเลยเนี่ย นี่เป็นทีหน้าของยาย ไปไหนมาเกี่ยวเลยเพิ่นนะ
เกี่ยวหญ้าเด้ออย่าเกี่ยวเอาเขาเพิ่น
<laughs> เดี๋ยวเกี่ยวหญ้าก็เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ ใส่มือครับใส่มือ บ่ได้ใส่เครื่อง เอาต้องมี safety พี่น้อง ถุงมือ ต้องใส่ถุงมือนำ เดี๋ยวมันสิบาดเอามือเฮาบาดนิ้ว
เดี๋ยวสิเป็นแผล
ต้องใส่ safety นี่แต่ว่าเป็น เกษตรกรก็ต้องมี safety กันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแล้วครับ หยาอ่อนๆหยาอ่อน
เตรียมถุงมาจากถุงมื้อนี้
เอามา6กระสอบ
ยามใดน้อสิเกี่ยวแล้วพี่น้อง
6กระสอบครับ6กระสอบ6กระสอบนี่กินได้2มื้อเด้อ ให้กินแบบประหยัดบ่ต้องให้กินหลาย
เพิ่นมีภารกิจสิลงไปกรุงเทพเพิ่นเลยเกี่ยวหญ้าตุ้นไว้ให้ลุงเพิ่นเบิ่งงัวให้ ก็เลยสิตุ้นหญ้าไว้
ปลอดภัยเพิ่นนะหญ้าอยู่นี่บ่มี
เพิ่นบ่ได้
บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า
ฉีดยาเนาะ ถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าก็เลยมาเกี่ยว เพราะว่าทุกมื้อนี้เพิ่นใช้ยากันหลายสิเกี่ยวหญ้านาไผก็ถามกันเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันสิเป็นอันตรายต่องัวเรา ช่วงนี้งัวบ่มีราคาก็ต้องเลี้ยงกันต่อไปพี่น้องเอ้ยลงทุนมาหลายแล้ว
ใส่กระสอบเด้อพี่น้องอันนี้กระสอบปุ๋ยยูเรียครับ อันนี้บ่แม่นปุ๋ยเจ้าของเด้อพี่น้องไปขอเพิ่นมากระสอบนี่ เห็นว่าคือเห็นหน้าอินทรีย์คือมีกระสอบปุ๋ยมันบ่แม่นนะครับ กระสอบปุ๋ยไปยืมเพิ่นมา ยัดเข้าไปครับ บ่อะไรครับเอาแค่เต็มปากมัน ก็ไปยิ้มปาก อย่าวัดอ่อน งัวหน่อยมาก งัวเฒ่าก็มากคือกัน เอาบ่นี่
เอาให้หมดเลย เอา ลมเย็นสบายดีเนาะ
แดดแห้งพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้แต่ว่าลมดี
ลมเย็นสบาย
เลยบ่ฮ้อน แดดดีแต่บ่ฮ้อน อากาศใส่ได้ครับมื้อนี้
ลมเย็นสบาย
ลมทุ่งพัดโชยชื่นฉ่ำ
ทุ่งนี่ก็บ่แม่นน้อยเด้อ
ในกระสอบปุ๋ยยูเรียเลยแหละที่ใหญ่ที่สุด
ยัดหญ้าใส่ส่ำใดก็บ่เต็มจักเทื่อ ตาย
เอาอีกบ่เจ้าน้อย
ยกไปใส่ถุงเดี๋ยวรถเลย จะได้ก็บ่หมด
อ่ะพอแล้วครับพี่น้อง
ถุงนี้ เอาไปเก็บ
เอาไปใส่รถ อีกหลายเติบ เกือบพอแล้วครับพี่น้อง เกือบได้พอแล้วมื้อนี้ กระสอบนี้ใหญ่นี่จักหน่อย พี่น้องบัดนี้หญ้าก็เต็มรถแล้วบัดนี้เจ้าของหน้าเพิ่นก็มาแล้วฮะนี่โอ้เพิ่นดีใจแฮง
อืม
ได้หญ้าออกจากกระแท
เด้อนี่แค่จุดว่า
เพิ่นสิหาแนวมาตบรางวัลพุ่นละ
เออถึงจุดว่าเด้อ
เอาไว้มือหลังก่อน
หลังก่อน
ไปมื้อนี้กลับก่อน
ไปก่อนเด้อครับมื้อนี้
เออไปนะเออไปไปบ้านนี่นะ
ได้หญ้าให้งัวแล้ว
คิด ว่าไทยเนาะไปบ้านเราเนี่ยบ่เห็นว่าโอ้ยพวกเขาบ้านใช่ไม่สร้างกันยังอยู่ตรงนอก ไล่ไปคนทั้งห้าเอ้ย
อืม ฮะ
ลูกเก่า
เอา ไปไปยังไส้สตาร์ทรถ
ระยะทางยังอีกยาวไกลครับพี่น้อง วันนี้ได้หญ้าเต็มรถแล้ว เราจะไปไว้ให้งัวกินได้ประมาณ2 มื้อ อันนี้คอกงัวเพิ่นคอกใหญ่ ต้องขอขอบคุณเพิ่นเด้อพี่น้อง ในผู้ใหญ่ที่เพิ่นให้รถมาใส่ เอาเป็นพาหนะ ใส่หญ้าใส่งัว ก็ได้ไปเกี่ยวหญ้าในนาเพิ่นให้นาเพิ่นแป้นพอ ขอซื้อเพิ่นก็บ่ขาย
คือหยัง
รถเพิ่นให้มาใส่ซื่อๆ ถึงแล้วครับ
ค่อยๆ
เปิดประตูรั้ว นี่ก็มาถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพแล้วครับพี่น้อง ต่อไปก็สิได้เอาไปเก็บทางพุ่น เอาไว้ถ่ายงัวกินมื้อหลังครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ขอฝากช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนานำเด้อพี่น้อง ขอกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้นำแน่ ขอบคุณครับที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ